สวัสดีครับ FC ทุกคนครับผม มื้อนี้มาอยู่บุรีรัมย์ครับ มาอยู่บ้านครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาให้ สอนให้เพื่อนๆเฮ็ด สร้อยเชือกร่มแบบสามห่วงครับ อันนี้สำหรับมือใหม่เนาะครับผม ที่เอาอันเก่าๆมาสอนให้เพื่อนๆ เพราะว่าผมอยากให้คนที่เข้ามาใหม่ได้ ฝึกหัดนะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็มาถาม เพิ่นก็อยากให้เห็นเบื้องต้นนะครับ เพิ่นแต่ว่าคลิปพวกนี้ผมเคยเฮ็ดไว้แล้วล่ะครับ แต่ว่าก็อยากถ่ายทอดให้เด็กรุ่นใหม่หรือว่า คนที่สนใจสิอยากเฮ็ดนะครับที่ได้เข้าใจนะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือเชือกร่มขนาด ใหญ่ครับนี่ครับ ผมเอาใช้เชือกร่มขนาดใหญ่ เชือกร่มแบบมีใจกลางครับเอ้ยมีใส่กลาง มีใส่อยู่กลางนี่ครับ เชือกร่มรุ่นนี้ครับก็หาซื้อได้ ทั่วไปนะครับ ไอ้ร้านเชือกร่มผมกับผ้าไปซื้อเรื่อยอยู่ครับก็ ไปหาเบิงใดครับ เคยถ่ายทอดไว้ให้เบิงแล้วครับนี่ครับ อันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ว่าเฮ็ดเป็นเฮ็ดเก่งแล้วก็มาเบิงก็ได้ครับเบิงเล่นไปครับ นี่ผมเฮ็ดไว้สำหรับให้เพื่อนๆที่ว่ามาฝึกใหม่เพิ่นสิได้เข้าใจครับ นี่ครับ อันดับแรกก็คือเตรียมเชือก อันนี้เชือกผม ใส่ความยาวผมวัดจากว่าเขาใส่สวมหัวได้พอดีครับเขาสวมหัวได้พอดีนะครับนี่เนาะ นี่ครับ แล้วเขากลับมาล่นไฟล่นนะติดกันจังซี่ครับเนี่ยให้มันแน่นก่อนครับ อันดับแรกนี่ครับ ขนาดสวมหัวได้ครับ นี่ผู้ใดเฮ็ดขายตามตลาดนัดจะขายดีครับรุ่นนี้เฮ็ดเป็นห่วงเดียวหรือ3ห่วงก็ได้ครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดให้เบิ่ง3ห่วงครับ มาเบิ่งขั้นตอนวิธีครับผม ตอนต่อไปผมก็สิใส่เชือกตัวนี้ครับ เชือกเทียนเขาเอิ้นเชือกเทียนครับ ตัดมาไว้ถ้าพันห่วงครับ นี่ครับ วิธีเฮ็ดแบบละเอียดครับ นี่ครับเขาก็เตรียมห่วงที่เตรียมก็ขนาดนี้แล้วครับนี่ครับ เอาพอดีพอดีครับ พวกนี้ก็มีขายทั่วไปครับ แต่ว่าผมใส่นี่คือผมใส่ห่วงเลสนะครับ ห่วงสแตนเลสข้อดีคือไม่เป็นสนิมนะครับ ย้ำอยู่เสมอนะ นี่ครับ เตรียมไว้3ห่วง แล้วผมก็จะเอามาพันครับ วิธีพันของผมก็ง่ายๆครับพี่น้อง ทำแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ พันห่วงธรรมดานี่ครับนี่สอดเข้าไป สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ จะได้ฝึกทำเอาไปเป็นความรู้ เอาไปขายได้นะครับ เอาไปขายหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับ รับรองแบบนี้ขายได้นะครับ รับประกันครับ ขายได้เรื่อยๆครับ ถ้าตราบใดที่เมืองไทย มี ศาสนาพุทธอยู่คนก็ต้องห้อยวัตถุมงคลครับผม นี่ครับเฮากับพันไปจังซี่ละพันบ่อยมันเห็นตัวเลขนี่แหละครับ นี่ครับ แล้วเฮาก็มามัดใส่กึ่งกลางครับ ที่มัดก็คือมัดใส่ตัวนี้เลยครับนี่หม่องเฮาห้อยต่อเฮาเพื่อเวลาเราถักทับจะได้ไม่เห็นครับนี่ครับก็มัดใส่เลยครับ มัดธรรมดาเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ มัดธรรมดาเอานี่ให้มันอยู่ครับเพราะว่าเขาสิได้มาถักทับอยู่ บ่ต้องแน่นหนาหยังก็ได้เพราะว่าเขาสิได้ถักทับอะครับ นี่ครับมัด แค่นี้ครับ นี่ครับอีกสองห่วงเขากะพันคือกันครับพันเหมือนกันครับ นี่ครับเขากับเบิงระยะความห่างนี่ กะเอาก็ได้ครับกะว่าเขาห้อยวัตถุมงคลเหรอครับนี่ครับ ก็มามัดตรงนี้เหมือนกัน นี่ครับความห่างสิประมาณนี้ นี่ครับ กะเบิ่งว่าเวลาเขาห้อยพระมันสิ ถึงใดแล้วครับ เวลาเขาเฮ็ดขายเขาก็ใส่กะเอา นี่ครับนี่ ง่ายๆครับพี่น้อง ง่ายๆสำหรับคนที่มา ฝึกใหม่นะ แล้วก็ตัดตรงนี้ มันก็ล่นไฟไว้ นี่ครับ นี่ก็คือกันครับนี่ก็มัดให้มัน มัดให้เท่ากันครับ นี่ครับ วิธีการก็คือเราอย่าเพิ่งไปมัดแน่นครับเพราะว่าเราสิได้จับเข้าหากันอยู่ให้มันซ้ำกันนะครับ ถ้าเราไปมัดแน่นเลยมันสิเลื่อนบ่ได้นี่ เราเบิ่งให้มัน เท่ากัน นี่ครับนี่ให้มันซ้ำกันครับ นี่เสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งง่ายๆครับ เชือกตัวนี้เพื่อนๆสามารถเฮ็ดเป็น เชือกน้อยก็ได้ครับเชือกน้อยเชือกใหญ่เวลาเราเฮ็ดขายเราก็ต้อง มีหลายๆแบบครับต้องมีหลายแบบนะครับคือเชือกขนาดใหญ่ ขนาดกลางและก็ขนาดเล็กสุดครับ เพราะว่า แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันครับ บางคนเพิ่นก็มักเส้นใหญ่ๆเพิ่นไปห้อยพระหลายๆนี่ท่านพี่น้องอยากเฮ็ดสมมุติว่านี่3ห่วงก็มาเพิ่ม5ห่วงเขาก็วัดระยะมาก็ได้แต่ว่า ความยาวของสร้อยเขาก็ต้องเพิ่มให้มัน balance กันนะครับให้ มันสมดุลกันด้วยครับท่านเพิ่มห่วงมันก็ต้องยาวขึ้นอีกครับ เพราะตอนนั้นสั่นหลายมันก็สิพระมันก็สิจอดกันโพดจริงๆนะเขาก็ไปกะเอานี่ครับ นี่เสร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งบาดนี้เขาก็มาขึงถักครับผม มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้ะ เตรียมตะขอไว้ห้อย ผมจิถัก ห้อยถักก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนครับบางคนเพิ่นก็ไปมัดใส่กับกกใหม่ นี่ อีกข้างหนึงกับมัดใส่แอวเฮานี่แหละครับพี่น้อง นี่หาตะขอ อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับเฮาสิเลือกถักห่วงใดก่อนก็ได้ครับผม มื้อนี้ผมใส่3สีครับเชือกเทียนเบอร์2นะฮะ เวลาเพื่อนๆ คนที่ฝึกใหม่นะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าใช้เชือกอะไร เชือกเทียนนะฮะเชือกเทียนก็เป็นลักษณะนี้นะ เชือกเทียนครับมีหลายสีครับเชือกเทียนเบอร์2นะครับ ทำไมต้องเบอร์2เบอร์2จะเป็นเชือกเทียนที่พอดีครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป นี่ครับผมมีถักกึ่งกลางก่อน ผมจะถัก วันนี้ลายธงชาติไทยนะครับ นี่มัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็สีแดงนะจ๊ะ นี่มัดเรียงเลยก่อนปึ๊บ มัดเรียงกันไปก่อนนี่ครับ พับ สีแรกคือสีขาวไปแล้วครับ สีที่สองครับสีแดงครับ ทับ ก็สอด ส้นข้างนี้ครับส้นข้างนี้สอดเข้าไปนี่ครับ นั่นครับ ดูดีๆนะครับสำหรับเพื่อนที่มาหัดใหม่ครับนี่ครับ สอดเข้าไปครับ นี่ครับ นี่สังเกตครับสังเกตสร้อยตัวส้นเชือกตัวนี้จะสอดเข้ามา นี่ครับแล้วก็ดึงนะครับดึง การดึงก็ดึงให้พอดีนะครับ ไม่เบาและไม่แรงเกินไปจะได้ความพอดีครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมสอดเข้าอย่างเงี้ย นี่เวลามาถึงห่วงนะครับ จุดสำคัญนี่ครับสอดเข้าไปเลยครับเนี่ยครับ ปลายเชือกสอดเข้าไปเลยในห่วงจะได้แข็งแรงนะครับ ดึงเลยครับดึงเลยปึ๊กนี่ เส้นที่สองก็สอดเข้าไปในห่วงเลยครับ เพราะว่าสีเฮ็ดให้ห่วงเขาแข็งแรงนะครับนี่ครับดึงเข้ากัน ที่สามกับสอดคือกันครับ สอดเหมือนกันนะ ปากเข้าไปนี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเส้นที่สามก็ข้ามมาเลยครับข้ามมาเลย ปึ๊ก แดงก็ข้ามมาเลยข้ามมาเลยสอดเหมือนเดิมครับ ปึ๊ก น้ำเงินก็ข้ามมา ไปเลยครับคันนี้ไปเรื่อยๆเลย เอาให้เท่าข้างนั้นนะครับ ถักให้เท่ากันไม่เท่าก็ใกล้เคียงครับ เพราะว่าถ้าถักสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งมันจะเท่เกินไปนี่ครับ ปึ๊บ นี่ นี่ครับเราก็มาเบิ่งบัดนี้ ส่ำกันบ่เฮาเบิ่ง หลังจากนั้นเราก็ตัด พวกเชือกพวกนี้ต้องไฟแช็กลนอย่างเดียวครับจึงอยู่ นี่ครับ แล้วก็ปึ๊บ นั่นครับ แล้วสองห่วงที่เหลือเราก็ถักเหมือนกันครับ นี่ครับ เวลาถักก็ต้องระวังด้วยครับ อย่าห่วงมันเคลื่อนนี่ครับ ถักคือเก่าแล้วครับ ถักเก่า ถักคือเก่า ถักเหมือนเดิม นี่ครับผม เสร็จแล้วครับ เอาให้เบิ่งนี่ครับ อันสองอันนี้บ่ได้ถักให้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันก็ถักคือเก่าครับ ถักคล้ายเก่า นี่ความสวยงามครับ ถักสามห่วงแบบลายธงชาติครับ หรือเพื่อนๆต้องการลายอื่นก็ไปถักได้ครับ นี่ครับ ความยาวก็สวมหัวเราได้ครับ วัดจากการสวมหัวเราครับ สวยงามครับ สวยงามแล้วก็ถักง่ายแล้ว แบบนี้ขายง่ายพร้อมครับพี่น้อง ขายง่าย เฮ็ดเป็นห่วงเดียวก็ได้ เฮ็ดเป็นห้าห่วง ห้าห่วง เจ็ดห่วง เก้าห่วงครับ ก็แล้วแต่เฮา ซั้นเฮาสิเพิ่มห่วงหลายๆ เฮาก็ต้อง เชือกก็ต้องยาวตามนะครับ จะได้สมดุล จะได้สมดุลกันแล้วพี่น้อง ว่าง่ายๆ จั่งสมดุล นี่ครับ ก็ไปลองฝึกเด้อ อันนี้เฮ็ดให้เพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งใหม่ครับ FC ใหม่ๆที่เพิ่นเข้ามาเริ่มมาฝึกครับ สิได้เข้าใจง่ายๆครับ มีหยังกะเม้นมาสอบถามได้เด้อครับ สิได้เข้าใจวิธีหลักการเฮ็ดครับ สำหรับผู้ที่อยากสร้างรายได้เสริม สิได้มีความรู้ครับ เฮ็ดไว้ฝึกไว้ก็บ่เสียหายครับ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคโรคระบาดครับผม เพื่อเฮาตกการตกงาน เฮาก็มาฝึกถักเชือกเฮ็ดพวกนี้ขายได้ครับ สร้างรายได้ให้ครอบครัวเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับผม ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่ แชร์ไปหลายๆครับ เพื่อเป็นความรู้นะฮะ ดีมีแฮงครับผม